ต่อไปจะเป็นการฝึกฟังและพูดบทสนทนาภาษาอังกฤษ ขอให้ทุกคนพูดตามค่ะ
Conversation. Listen and repeat.
According to COVID-19 situation, we would like to encourage you as the following these sentences. เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 พวกเราอยากจะให้กำลังใจคุณตามประโยคเหล่านี้
The first one, Don't worry, be happy. อย่ากังวลไปเลย มีความสุขเข้าไว้เถอะ
The second one, cheer up, it's not that bad. ร่าเริงหน่อยเหอะ มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
The third one, every cloud has a silver lining. หลังก้อนเมฆมีแสงสว่างอยู่เสมอ
The fourth one, There are plenty more fish in the sea. ยังมีปลาอีกมากมายในท้องทะเล หรืออีกความหมายหนึ่งนะคะ คือยังมีอะไรดีๆรออยู่อีกเยอะ อย่าเสียใจไปเลย
The last one, there's a light at the end of the tunnel. มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ หรืออีกความหมายหนึ่งคือ เรายังมีความหวังอยู่เสมอค่ะ
ต่อไปจะเป็นการเรียนรู้คำศัพท์ในบทสนทนาภาษาอังกฤษ
Learning vocabulary.
Number one, encourage ให้กำลังใจ Number two, sentence ประโยค Number three, cheer up ร่าเริงหน่อย Number four, tunnel อุโมงค์